นายมันอยู่ไหน
อยู่นู่นค่ะ
มาทำกับแฟนผมอย่างนี้ได้ไงมันยังซื่อบื้ออยู่
อุ๊ย
ดักดักมานั่งให้มันอวดหน่อยไปจะได้รีบจบ
ดีมากกี่ดักหยิบเอาจะให้อวดตัวไหน
โอ้ยมีงี้ด้วยเหรอวะ
เจ้าผีน้อยคอยรักเป็นไงอึ้ง นี่
อุ้ยอึ้ง
ตัวที่สามอะไรไม่รู้เหมือนเจ้าโลอวบๆดี
อุ๊ย
ปลื้มใจจริงๆ
ใครหอนเลยวะ
ในฐานะที่หล่อนพูดมากฉันจะอวดทีเดียวสิบตัว
กี้เป็นไงบูมเมอแรงของฉันสามสีสามสไตล์
เพื่อนๆเล่นอะไรกันอะ
เชอะอย่าไปยุ่งกับคนบ้าเหอะแฟน
อุ๊ยแรไม่ต้องตามมานะคะหวังว่าจะพูดภาษาคนรู้เรื่อง
มันทำแบบนี้กับแพรรี่ได้ไงต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เตงคะเรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเจอกันแน่ปุกกี้ดักกี้
เราจะเล่นสีไหนกันก่อนดีอะ
สีน้ำเงินก็แล้วกัน เราเล่นไงอะ
โยนโยนมาเลยกี้อย่างโง่
อุ๊ย มันไม่ต้องแกะกระดาษออกก่อนเหรอ
โอ้ยเองอะเล่นไม่เป็นรับนะ
นายมันอยู่ไหน
อยู่นู่นค่ะ
มาทำกับแฟนผมอย่างนี้ได้ไงมันยังซื่อบื้ออยู่
อุ๊ย
มันต้องแกะกระดาษออกก่อนเว้ย
ก็ฉันบอกแล้วไงกรี
บอกตอนไหน เอ็งไม่แกะแล้วมันจะเล่นได้ไง
แกะออกมาแล้วโยนมาเลย
ได้
กี้ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ทำไมไม่ให้แฟนผมเล่นด้วย
จัดการมันเลยค่ะ
ของอยู่ในมือก็ไปอวดมันดิ
อ้าวเหรอคะ
เออ
<laughs> เราเป็นแฟนขี้อวดซะด้วย ดักกี้มานี่เลยหล่อนนะตัวแรก <laughs> งั้นอวดใหญ่ปุกกี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เตงมันแกล้งเขาอีกแล้ว
เหนื่อยใจจริงๆ อุ้ย
ดักดักมานั่งให้มันอวดหน่อยไปจะได้รีบจบ
ดีมากกี้ พวกหล่อนกันกี่คน
สองคน
เอ้าแล้วเจ้าโลกับเจ้าอ้วนนะสี่
อืมแล้วถามทำไม
พูดแบบนี้อวดปุกกี้ก่อนเลย
อ้าวงั้นฉันไม่อยู่อวดนางเป็ดไป
อ้าว
นางตัวดีอย่าคิดลุกหนี
โอ้ยมีอะไรก็โชว์มาเลย
อืมจำไว้คนต้องสู้คน
ในนี้มีกี่ตัวคะ
ในสี่สิบมั้ง
งั้นอวดคนละสิบตัวพอดักหยิบเอาจะให้อวดตัวไหน
โอ้ยมีงี้ด้วยเหรอวะ เอาห้าตัวนี้ก่อนละกัน
ได้เตรียมตัวรับแรงปะทะเดี๋ยวแกเจอตัวที่หนึ่งเจ้าผีน้อยคอยรักเป็นไงอึ้ง นี่ ตัวที่สองต่อไปเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ไร้หน้าเห็นไหมไม่มีหน้า
โอเค
ตามด้วยสองตัวนี้ไปเลยเขียวส้ม
มันไม่มีชื่อเหรอ
ฉันไม่รู้จักแค่แกอิจฉาก็พอแล้ว ตัวที่ห้าตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในสตรอเบอรี่แต่แกก็ต้องอยากได้อะไร
ครบห้าแล้ว
งั้นฉันไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขาดอีกห้า
ขอบใจที่เตือน หยิบเอาดัก อุ๊ย <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่ามันคือเป็ด
หงหรือเปล่า
นั่นแหละหงผสมเป็ด
อืมก็จะวกมาให้ได้เนาะ
ภูมิใจจริงๆ
นี่ก็บ้านั่นก็บอ
ไม่ต้องพูดเยอะมันคือหมีคาโล
โคอาร่า
รู้แล้วก็ไม่ต้องถาม
อ้าว
จำไว้เจ้าอิจฉา ดูนะแล้วจงอิจฉาหมามัดเมลโล่แล้วก็ยูนิคอร์น
ว้าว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 อุ้ยอิจฉาอิจฉาจังเลย
ตัวสุดท้ายมันคือหมาหูยาวใส่หมวกฟ้า
ไหน
ดูดิ เป็นไงวายหน้าตาอิจฉาสิบตัวแล้วนะหล่อนจะเพิ่มไหม
พอเหอะฉันยุงกัด
หน้าตาหล่อนน่าจะไปกัดกับยุงเพราะเป็ดกินยุงได้
อุ๊ย
เคยได้ยินคำนี้ไหมห่านดินกินหญ้าเป็ดฟ้ากินยุง
คือฉันต้องเสียใจและลุกไปใช่ไหม
ใช่ ในที่สุดดักกี้ก็อิจฉาในการอวดของเรา
สถานีต่อไปบ้านปุกกี้สเตชัน
ฟังไม่ออก
ใครจะอยู่ให้มันอวดอ่ะซื้อขนมกลับห้องไปกินดีกว่า
นี่เตงคะเรามาเล่น Teamwork Obby กันไหมจะได้มีความสามัคคี
ไม่อ่ะผมชอบเล่นเกมตึง
ตามใจค่ะปุกกี้มันต้องอยู่ร้านเกมแน่ๆเลยค่ะปุกเก้
ๆไม่อยู่
เบาๆดิไม่เห็นหรอคนจะเล่นเกม
นั่นแน่เจ้านี่
มันปากดีต้องจัดการมันเลยจ้ะ
เขาว่าคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
อืมซื้อรถแบบไหนดีเนาะ
เจ้าอ้วนลุกไปเด
นี่คุณสั่งใคร
อ่ะพูดกับคุณน่ะ
ผมไม่ลุก
เจ้าอ้วนแฟนผมพูดแล้วไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน รถพี่ตินตินอย่าบึ้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมาเล่นจบเกมก่อน
เฮ้ยอ้วนไปเลยดิ
ได้ค่ะเจ้าโลเลือกเอาห้าใบ
ให้เหรอ
จะอวด
เอาเออเลือกก็ได้
หล่อนต้องเจอฉันอวดสิบนะเซตละห้า
โอ้โหมีงี้ด้วยหยิบให้มาอวดตัวเองๆแบมือมา
ไว เร็วดิอยากอวดแล้ว
เออ
เจ้าอ้วนนี่ก็ไม่คิดจะลุกเลยฉันนั่งล่างแล้วพร้อมยัง
อืม
ใบที่หนึ่งดูนี่รอรถ
แต่ฉันมองเป็นกีวีอ่ะ
เป็นอย่างนั้นก็ได้อยู่ที่คนจะมองไม่ผิดหรอกอันที่สองหัวใจมีปีกเห็นชัดไหม
ไม่ชัด
หัวใจมีปีกจะบินไปไหนก็ได้
แต่ความรักของฉันมั่นคง
อุ๊ยตัวที่สามอะไรไม่รู้เหมือนเจ้าโลอวบๆดี
อุ๊ย
แต่น่ารักไง เอฟ ซี รู้ก็คอมเมนต์บอกทีง่ายๆ
ปลื้มใจจริงๆ
ใครหอนเลยวะ
หอนอะไรวะผมร้องเพลง
สี่ห้าก็เป็นตุ๊กตาหน้า เอ็กโอ กับตุ๊กตานมเปรี้ยวถ้ากลิ่นตัวเปรี้ยวก็ข้างๆนี่
โอ้ยเมื่อกี้ยังชมกันอยู่เลยนะ
ครบแล้วนะอิจฉายัง
เอาไหนบอกสิบตัวไง
เออลืมอ่ะหยิบไปอีกห้า
แบมือมา
อืม มันก็ไม่คิดจะลุกให้ฉันนั่งเลย ยืนก็ได้ ชิ้นที่หนึ่งแฮมบาเก้
แฮมเบอร์เกอร์
นั่นแหละอยากพูดผิดเฉยๆตัวที่สอง
เจ็ดไม่ใช่หรอ
เออนั่นแหละหมาชาบิ
ชิบะ
ตกไปเลยนะแถวนี้ไม่มียุง
ขี้อวดจริงๆเลยอ่ะเธอ
ไม่สนเอาแกะไปดู หรือแถวบ้านฉันเรียกว่าแกะพลู
แกะชมพู
ส่วนหล่อนอ่ะคือแกะดำจำไว้ ต่อไปหนูน้อยหมวกแดง
ส้ม
เออนั่นแหละเห็นแล้วก็ช่วยแก้หน่อยถือว่ามีความสนใจในตุ๊กตาของฉันดี ต่อไปนี่ก็เพื่อนของหล่อนนะ
อะไรอ่ะ
ปีศาจตาเดียว
อุ๊ย แรงมากเลยนะ
ธรรมดา
จะตกแล้วนะ
ตามหาปุกกี้วะเปล่า
นี่จะให้ฉันไปห้องมันใช่ไหม
อือหือ
จะไปอยู่แล้ว
แล้วทำไมยังไม่ไปสักทีอ่ะ
ก็อวดหล่อนอยู่ไง
อ๋อโอเค โหยหล่อนนี่ขี้อวดจริงๆเลยอ่ะแล้วฉันก็อิจฉา
ตบอีกทีดิจะได้เบิร์ดหัวคนซะหน่อยไม่มีสมาธิเล่นเกมเลย
ผมไม่ได้ขายกะทิ
ต่อไปปุกกี้ซันเช
Station
อ้าวงงงง
<laughs> เอาของหล่อนกลับไปด้วย
เตงหยิบมา เตงเขามันอวดเขาอะ
คลิปต่อไปเดี๋ยวจัดการให้
Next station บ้านปุกกี้
โอเค
กินหนมกินหนมตอนเย็นค่อยลดน้ำหนัก เรื่องกินเรื่องใหญ่ออกกำลังกายเรื่องเล็ก
เชิญเลยจ้ะจัดให้เต็มคาราเบลเฮ้
โอ้ย คู่บ้าคู่บอคู่ซีคู่ตัว
อุ้ยพูดงี้ฉันกลางโต๊ะญี่ปุ่นเลยปุกกี้เตรียมมานั่งนี่
มีอะไร
เออเตรียมนั่งหล่อนหยิบมาเลยสิบตัว
ขอบใจ
ไม่ได้ให้ ฉันแค่จะอวด
เคเคเค
ในฐานะที่หล่อนพูดมากฉันจะอวดทีเดียวสิบตัว นี่ตัวที่หนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ สองเห็ดฟ้า ตัวนี้ซ้ำไม่เป็นไร ลูกอะไรเนี่ยดูไม่ออกสีส้ม เฮ้ยตัวอะไรหน้ามันเช่าจังเลย ครบและห้าตัวให้หล่อนได้พักเหนื่อยก่อน
ยังไม่เหนื่อยเลย
ฮะ ฉันลันตัวที่หกเลยเจ้าหญิงน้อยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ มีสะดุ้งต่อไปน้องผมเขียว ไม่ต้องเหอไม่ต้องหาเจ้าหมาน้อยกอดสตอรี่
โห
คู่ไปเลยอะโวคาโดและดวงจันทร์
หมดยังหมดยัง
ถามหาเหรอสิบตัวยังไม่อิ่ม
พอแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ฉันเอามาอวดขนาดนี้จะไม่อิจฉาให้หน่อยเหรอ
โอ้ยอิจฉา
ตบมือสิรออะไร
ปุกกี้หล่อนอิจฉาได้อย่างเดียวอย่าเอาไปใส่เนาะ
อ้าวไม่ได้ให้เหรอ
ไม่ได้ให้ เหลือจะอ้วนอีกตัวหนึ่ง
อ้าวเจ้าอ้วนยังไม่โดนเหรอ
เห็นเป็นเพื่อนแฟนฉันเลยเก็บไว้สุดท้าย ขอบใจมากกี้แต่วันหลังไม่ต้องนะเตงไป
อ่ะจะโลไปกิน
ขอบคุณค่ะ แล้วนี่มาดูหนังห้องมันไม่ว่าหรอ
ห้องมันก็เหมือนของผม
ค่ะ
โอ้โหเย็นฟัน
จี๊ดเลยค่ะ
อืมเห็นไหมเห็นไหมรอโฆษณาเดี๋ยวหนังก็มาแล้ว
เฮ้ยจวนมาดูหนังของผมเหรอบอกอีกทีได้ขอก่อน ว่าจะไม่อวดมาซะแล้วเต็งอย่าเต็มเลย
ได้ค่ะ
โอ้ยเปิดคอมทิ้งไว้ซะด้วย
เต็งจัดห้าหรือสิบดี
สิบไปเลยทำไมเปิดคอม
ผมไม่ได้เปิดผมเปิดทิ้งไว้
อ๋อเหรอสงสัยผมลืม
โธ่ลืมเองไม่โทษคนอื่น
ไม่ต้องพูดออกไป
ค่ะเตรียมหนาวเจ้าอ้วนแฟนฉันโมโหแล้วรอดูตัวที่หนึ่งนี่ สองนี่สามนี่ สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าและสิบเห็นหรือยังเจ้าอ้วน เฮ้ยมันไม่ได้สนใจเลย
เดี๋ยวถ้าเรากินหมดแล้วไปหยิบมาใหม่เนาะ
ได้ได้แล้วผมหยิบให้
เอ้ยสนใจเลยดิ เจ้าตัวนี้สมาธิไม่ดีจริง
ปล่อยมันไว้เถอะค่ะตัวหนึ่ง
ชายหยิบให้หน่อยอีกสองอัน
ครับพี่เอ้ยแล้วทำไมผมต้องเชื่อคุณอ่ะ
ไปไว้อ่ะ สนุกไหมครับแฟนขี้อวดตอน
เหมาไข่ตุ๊กตาจิ๋วมาให้แฟน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ